คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตร หมื่นล้านเด่นบนตลอดชีพนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเตือนตัวเลขด้วยนะครับ โดยสูตรนี้เข้าสถิติแสดงให้เห็นตั้งแต่ มันเริ่มเข้าตั้งแต่ก่อนปี 62 16 กุมภาพันธ์ปี 62 นะครับ เราเห็นดูวิธีการคำนวณก่อนละกันนะครับ ดูค่าคร่าวๆผมจะได้ไปดูใกล้ๆกันอีกทีนะครับ เห็นวิธีการคำนวณ 16 กุมภาพันธ์ปี 62 ครับ ที่ออก 074 8242 ตาราง 56 ครับ ให้เห็นว่าเราคำนวณจริงๆนะครับ หลักร้อยรางวัลที่ 1 คูณด้วย 2 บวกด้วยหลัก 10 รางวัลที่ 1 คูณด้วย 5 บวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 8 2 16 ก็คือ 6 บวกด้วย 2 50 ก็คือบวกด้วย 0 บวกด้วย 4 2 8 บวกด้วย 8 นะครับ ถ้าบวกในส่วนของค่าเต็มจะได้ 34 ถ้าบวกเฉพาะในส่วนของ นำตัวเลขค่าหลังมาบวกกันก็ได้เท่ากับ 14 ครับ 14 14 เห็นไหมครับ ข้างหลังมันจะมีค่าหน่วยหลักหน่วยเห็นไหมคือเลข 4 ค่าหน่วยของแต่ละตัวนะครับ ก็คือเรานำเฉพาะค่าหน่วยมาเลข 4 4 บวก 2 คงที่เป็น 6 ใส่ 6 6 บวก 3 คงที่เป็น 9 9 บวก 5 คงที่เป็น 14 ใส่ 4 4 บวก 3 คงที่เป็น 7 ใส่ 7 7 บวก 1 คงที่เป็น 8 ได้ เด่นบนครับตลอดชีพได้ 6 9 4 7 8 6 9 4 7 8 ครับ เรามาดูนะครับ เลข 6 1 มีนาคมครับออก 650 650 เลข 6 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ นะครับ เราไล่มาดูนะครับ เห็นไหมครับ ว่าพอเราคำนวณ 1 มีนาคม 62 ใช่ไหมครับคำนวณได้เท่านี้ เสร็จแล้วเราก็มาตรวจสอบตัวเลขเลยครับ เลข 2 เข้ามาหลัก 10นะครับไอ้สีชมพูนี่คือหลุดนะไอ้ที่ขีดเส้นแต่ว่ามีหลุดแค่รู้สึกว่าหลุดแค่ งวด2งวดเดียวเองมั้ง นะฮะ มีหลุดครั้งเห็นนะหลุดครั้งที่1เห็นไหมครับต่อมาก็จะเดินที่สมมุติว่าไอ้ที่เป็นติ๊กเครื่องหมายสัญลักษณ์ดาวนี่แสดงว่าคือเข้า3ตัวในงวดถัดมานะครับเห็นไหมครับ งวดถัดมามันออก331เห็นไหมครับ331เข้ามาครบ3ตัวบ่อยนะครับ อันนี้คือเข้าถูกต้องมาเรื่อยๆนะครับมาเรื่อยๆนะครับ เราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้ใส่สัญลักษณ์ดาวอีกแล้วแสดงว่าในงวดถัดมาเข้าครบ3ตัวเลยครับ055เห็นไหมครับ ต่อมาครับก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับดูมาเรื่อยๆนะครับ สีเขียวนี่คือถูกต้องมาเรื่อยนะเข้ามา1ตัวบ้าง2ตัวบ้าง1ตัวบ้าง2ตัวบ้างอันนี้เข้า3ตัวเลย นะครับถูกต้อง3ตัวในงวดถัดมา476 476เห็นไหมครับ ผมจะติ๊กสัญลักษณ์ดาวไว้ ก็นึกว่าถัดมาก็เข้า3ตัวอีกแล้ว นะครับ สัญลักษณ์ดาวใช่ไหมงวดถัดมาเอา787 787เข้ามาครบ3ตัวรางวัลที่1ครับ ต่อมา1กันยายนใช่ไหม1กันยายนเข้าต่อเนื่องครับเห็นไหมครับใส่สัญลักษณ์ดาว03812ใช่ป่ะ03812มาดู03812งวดถัดมาออก388เข้ามาครบ3ตัวเลยครับ ต่อมาเราก็ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ถูกเรื่อยๆนะไม่ได้หลุดนะครับเข้ามาเรื่อยๆอันนี้เข้า3ตัวอีกแล้ว เข้ามา3ตัว งวดถัดมาออก564 564นะครับเข้ามาครบ3ตัว แล้วก็สีเขียว คำนวณออกมาที่สัญลักษณ์สีเขียวแสดงว่าเข้าถูกไปเรื่อยๆอาจจะเข้ามา1ตัวบ้าง2ตัวบ้าง อันนี้เข้ามา3ตัวครบ522 522เข้ามาครบเลยครับ3ตัว เป็นสูตรที่เข้า3ตัวบ่อย นะครับนี่เข้ามาถูกต้องไม่เรื่อยนะ นี่เข้ามา3ตัวอีกแล้วครับนี่งวดถัดมาออก774 774ครับเข้ามาครบ3ตัว นี่งวดถัดมามาอีกแล้วครับ77ใส่สัญลักษณ์ดาวออกงวดถัดมาออก227นี่ครับ227นะครับแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆไม่ได้หลุดนะครับเข้ามาเรื่อย ก็ งวดถัดมา นี่ครับ สัญลักษณ์ดาวในงวดถัดมาแสดงว่าเข้ามาครบ967 967เข้ามาครบครับแล้วก็ถูกต้องมาเรื่อยๆครับไม่ได้หลุดครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ เข้ามาเรื่อยๆครับไม่หลุดครับอันนี้เข้ามา3ตัวอีกแล้วครับ งวดถัดมาออก6 1 6 6 1เข้ามาครบ3ตัวเลยครับต่อมา งวดถัดมาต่อเนื่องอีกแล้วครับเข้าสัญลักษณ์ดาว งวดถัดมาออก994 994เข้ามาครบอีกครับ ต่อมาก็ถูกไปเรื่อยครับไม่หลุดนะครับ เรามาดูในงวดถัดๆมานะครับ เข้ามาถูกต้องมาเรื่อยๆอ่ะมีอันนี้เป็นหลุดครั้งที่2ตั้งแต่ปี 62 หลุดแค่2ครั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อันนี้หลุดครั้งที่2นะครับ หลุดก็คือหลุด 16 เมษายนนะครับ 16 เมษายน 64 สีเขียวมาเรื่อยๆนะครับ สีเขียวโอเค นี่ครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ กระดาษจะดูเก่านิดนึงนะครับ แต่มีมนต์ขลังนะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะนะครับ 1 สิงหาคมนะครับ <coughs> นะครับอ่ะดูมาเรื่อยๆอ่ะไล่ดูตั้งแต่ 16 สิงหาคมแล้วกันนะครับ 16 สิงหาคม 64 นะครับ 7 2 14 ก็คือ 4 บวกด้วย 5 5 25 ก็คือบวกด้วย 5 บวกด้วย0คูณ2บวกด้วย0บวกรวมกันได้เท่ากับ 9 9บวก2คงที่เป็น 11ใส่1 1บวก3คงที่เป็น 4 4บวก5คงที่เป็น 9 9บวก3คงที่เป็น 12ใส่2 2บวก1ที่เป็น3ใส่3ได้เลขวิ่งเลขเด่น 1 4 9 2 3 1 4 9 2 3 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 ออก 1 1 4 4 7 5 ครับ 475 475 เลข 4 มาหลักร้อยครับเข้ามาหลักร้อย ต่อมาครับ 1 กันยายน 64 ครับ 1 กันยายน 64 ครับสักครู่ครับคำนวณเลขเด่นได้ 5 8 3 7 5 8 5 8 3 6 7 5 8 3 6 7 16 กันยายน 64 ครับ ออก 9 3 5 9 3 5 เลข 3 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 ครับ เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยเข้ามา 2 ตำแหน่งครับ 16 กันยายน 64 ครับคำนวณในส่วนของเลขเด่นตลอดชีพได้เลข 5 8 3 6 7 5 8 3 6 7 ครับ เรามาดู 1 ตุลาคม 64 ครับ ออก 171 ครับ 171 เลข 7 ครับ เข้ามาตำแหน่งของหลัก 10 รางวัลที่ 1 ครับ 1 ตุลาคม 64 ครับคำนวณเลขเด่นได้ 1 4 9 2 3 1 4 9 2 3 ครับ เรามาดูเลข 3 ครับ เข้ามาหลักร้อยครับ เลข 2 เข้ามาหลักหน่วยครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งเลย 16 ตุลาคม 64 ครับคำนวณในส่วนของเลขเด่นได้ 70589 70589 ครับ เรามาดูเลข 7 ครับ เข้ามาหลักหน่วยครับ เลข 0 เข้ามาหลักร้อยครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งเลย 1 พฤศจิกายน 64 คำนวณเลขเด่นได้ 1 4 9 2 3 1 4 9 2 3 ครับ เรามาดูนะ 16 พฤศจิกายน 64 ออก 761 761 เลข 1 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 พฤศจิกายน 64 ครับคำนวณเลขเด่นออกมาได้ 8 8 1 6 9 0 8 1 6 9 0 นะครับ 1 ธันวาคม 64 ออก 258 258 นะครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 1 ธันวาคม 64 ครับ คำนวณเลขเด่นได้ 70589 70589 ครับ เรามาดู 16 ธันวาคม 64 ออก 235 235 เลข 5 เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ 16 ธันวาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 14923 14923 14923 นะครับ รู้สึกจะตัดสักครู่นะครับ 14923 รู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่ 3 นะครับ หลุดก็ว่ากันไปตามหลุดนะครับ ตั้งแต่ปี 62 เพิ่งหลุดเป็นครั้งที่ 3 14923 นะครับ โอเค 14923 สักครู่นะครับ 14923 ไหมครับ โอเค ต่อมาเรามาดู 30 ธันวาคม 64 ครับ 1492 14923 นะครับ 30 ธันวาคม 64 คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 81690 81690 ครับ เรามาดูนะ 17 มกราคม 65 ออก 880159 2 ตัวล่าง 92 นะครับ เลข 9 ครับ เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่ 1 ครับ เลข 1 เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 เข้ามา 2 ตำแหน่งเลย 17 มกราคม 65 ครับ คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 70589 70589 ครับ เรามาดู 70589 1 กุมภาพันธ์ครับ ออก 308 308 เลข 0 เข้ามาหลัก 10 ครับ เลข 8 เข้ามาหลักหน่วยครับ เข้ามา 2 ตำแหน่งครับ ต่อมา 1 กุมภาพันธ์ 65 ครับ คำนวณเลขเด่นออกมาได้ 4725 47256 ครับ 47256 นะครับ เรามาดูนะ 17 กุมภาพันธ์ออก 098 597 2 ตัวล่างออก 57 นะครับ อ่ะ เรามาดูกัน 17 กุมภาพันธ์ครับ 098 597 2 ตัวล่างออก 57 5 2 10 ก็คือ 0 บวกด้วย 9 3 20 9 5 45 บวกด้วย 5 บวกด้วย 7 2 14 บวกด้วย 4 บวกรวมกันได้เท่ากับ 9 9 บวก 2 9 บวก 2 คงที่ครับ 9 10 11 11 1 บวก 3 คงที่เป็น 4 4 บวก 5 คงที่เป็น 9 9 บวก 3 คงที่เป็น 12 ใส่ 2 2 บวก 1 คงที่เป็น 3 ได้ 14923 14923 1 มีนาคมครับ ออกอะไร 1 มีนาคม สักครู่ 1 มีนาคมครับ ออก 0 ออก 061 905 2ตัวล่างออก 07 ใช่ไหมครับ เลข 9 ครับเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่ 1 ครับ ต่อมาครับ 1 มีนาคม 65 ครับ 061 905 2ตัวล่างออก 07 9คูณ2เท่ากับ 18 เท่ากับ 8 บวกด้วย 0คูณ5ก็บวกด้วย 0 บวกด้วย 5 2 10 บวกด้วย 0 <coughs> ได้ผลรวมเป็น 8 8บวก2คงที่เป็น 10 ใส่ 0 0บวก3คงที่ใส่ 3 3บวก5คงที่เป็น 8 ใส่ 8 8บวก3คงที่เป็น 11 ใส่ 1 1บวก1คงที่เป็น 2 ใส่ 2 ได้ 0 3 8 1 2 นะครับ โอเคนะ ก็เดี๋ยวนำมาไปเทียบเลขเด่นเลขวิ่งเอา นี่เป็นสูตรของหมื่นล้านเด่นบนตลอดชีพนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับสำคัญนี้กดติดตามด้วยนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ